ค่ะตอนนี้นะคะ พวกเราก็อยู่ที่หัวลำโพงค่ะ เรากำลังจะไปหาอาหารเช้ากินกันก่อนที่จะไปเจออาจารย์นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านเฮียแซค่ะ ก็แล้วก็ไปกินขนมปังปิ้งแล้วก็ไข่ลวกกันนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินไปพิพิธภัณฑ์บางกอกแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังฟังอาจารย์บรรยายอยู่ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างอาคารของพิพิธภัณฑ์บางกอกน้อยค่ะ
ชาวบางกอกค่ะ
ชาวบางกอกค่ะ
และนี่คืออาจารย์ค่ะ
ไม่ได้ คือต้องวางบนกลางอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้จังหวะที่สวยใช่ไหมครับ แล้วการรับแรงก็จะดี พอเราเฉลี่ยเฉลี่ยการรับแรงก็จะสม่ำเสมอ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา
เที่ยงครึ่ง
ใช่เราก็ดูเสร็จแล้วค่ะ เรากำลังจะเดินตามอาจารย์ไป
River City นะคะ
ค่ะกันต่อ สวัสดีค่ะก็ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ร้านไอติมค่ะ กินหมดแล้วนะคะแต่ว่าลืมถ่ายตอนที่ไอติมมาค่ะ ก็มาตามกันได้นะคะ
รูป insert ไม่
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บนแท็กซี่กำลังจะกลับไปที่
สจร
สจรนะคะ จบแล้วสำหรับวันนี้เป็น vlog ติดตามติดชีวิตเด็กถาปัตย์มาออกไซต์
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นวันจันทร์แล้วก็เรามีเรียนเสรีค่ะ ซึ่งวันนี้เรา เราเลือกเรียนวิชาลงทุนค่ะ เลยต้องมาเรียนที่คณะเกษตร ไม่มีใครมาเลย
สี่ปีเริ่มเป็น junior start งานใช่ป่ะ
ก็เรียนเสร็จแล้วค่ะ วันนี้ปล่อยเร็ว กำลังจะไปกินข้าวที่คณะค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงอาหารนะคะ แล้วก็ เราสั่งเป็นข้าวเหนียวไก่ทอดแล้วก็แกงอ่อมหมูค่ะ แล้วก็เป็นผักผักชีลาวจากร้านปลาโอลาน เอ๊ะตำโอลานค่ะ กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ วันนี้แวะมาสตูรอเรียนฟิสิกส์ค่ะ
A few moments later.
มาเรียนฟิสิกส์กันค่ะ
เอาตัวเลขหรือหน่วยเวลาเหลือท้ายคาบก็เลยเริ่มขึ้นเรื่องคานไปนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยเขาให้แค่รู้จักเรื่องคานว่าคานจัดประเภทนะเขียนมาแล้วเพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปถึงเรื่อง
ตอนนี้นะคะเลิกเรียนแล้วค่ะ กำลังทำสวน
เฮ้ยนี่คืออะไร
Wait a minute.
เฮ้ยถือดีๆมา เร็วๆดีๆหนัก เออ โอ้ย ร้อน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  ร้อนไม่ไม่ ร้อน ร้อนร้อนร้อน โอ้ยสกปรกไอ้เหี้ย มึงบอกไม่สกปรกตอนนี้ข้าวที่มึงกินก็มาจากชาวนา เอ้ามึงจะลง มึงทำอะไรของมึง มึงไม่สำนึก มึงทำอะไรของมึง มึงไม่สำนึกคุณชาวนา กูถือทำไมไม่กูถือทำไมอ่ะ
ตอนนี้กำลังไปซื้ออาหารให้ปลาค่ะ นี่นะคะทุกคนให้อาหารปลาไอ้เหี้ยอยู่ข้างบน
อีกหนึ่งลูกเป็นสิบเจ็ดลูกนะคะ ปึ๊บปึ๊บ ว้าว หนุ่มน้อยของเราวันนี้นะคะน้องปีหนึ่งนะคะนิเทศเกษตร
กิ่งไม้อะมันจะสีมันเป็นสีน้ำตาล
นี่นะคะเรา
ขึ้นไปซื้อต้นไม้มาอยู่เป็นเพื่อน
ตอนนี้หมดวันแล้ว แล้วก็กลับหอถึงหอแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เป็นวันอังคารนะครับ แล้วก็เป็นวันที่เราจะต้องเขียนแบบคอนกัน วันนี้แบบที่เราจะมาเขียนกันนะ จะเป็น แบบขยายห้องน้ำ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือ ตอนนี้เรามีเวลาแค่สี่ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองนะครับ มาดูกันว่าเราจะทำเสร็จทันไหมนะ ตอนนี้หลังจากผ่านเวลามาสักพักหนึ่งเราได้แปลนห้องน้ำแล้วครับ แล้วเราก็วางเฟอร์นิเจอร์ลงไปแล้ว ตอนนี้เราก็เสร็จกันที่เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากผ่านเวลามายาวนานมาก ตอนนี้ก็น่าจะผ่านไปประมาณห้าชั่วโมงครึ่งแล้ว ถึงเพิ่งทำเสร็จ ตอนนี้ก็จะถึงเวลาส่งแล้วครับ แต่ว่าโชคดีที่เสร็จก่อน เดี๋ยวมาดูห้องน้ำกัน มีอ่างล้างมือ โถส้วม แล้วก็โซนอาบน้ำนะครับ แล้วก็จะมีรายการประกอบแบบข้างบนสำหรับให้ช่าง เลือกซื้อยี่ห้อตามนี้นะครับ เพื่อเอาไปสร้างจริง
One eternity later.
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงช่วงเวลาสุดท้ายของวันกันแล้วค่ะ ตอนนี้ผมกลับมาถึงหอในเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และแน่นอนว่าเวลาตอนนี้ ประมาณสามทุ่มนะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือทำงานต่อกันนะครับทุกคน ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำงานดีไซน์กันต่อนะครับ ตอนนี้เรากำลัง วาด perspective อยู่ ผมวาดไปได้นิดนึงแล้ว แต่ว่ายังต้องเติมรายละเอียดอีกหน่อย
Twelve seconds later.
ก็จบลงไปแล้วนะครับกับวันนี้เราก็นั่งทำงานมาจนดึกจนดื่นแล้วเนาะถึงเวลาได้แล้วที่เราจะต้องเข้านอนได้แล้วนะครับเอาล่ะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ
แล้วครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในห้องเปิดแบบนะฮะ อ่า ก็ ตอนเช้าเราทำอะไรกันไปอะ
ตอนเช้าเราก็ฟังเลคเชอร์ค่ะกับอาจารย์เจงนะคะ
เดี๋ยวตอนเช้าเนี่ยคือกี่โมง ตอน
เออ เมื่อวานน่าถ่ายนะนี่บอกแล้วว่าต้องควรถ่ายเมื่อวาน
ทำไมอ่ะทำไม
เพราะว่า
ไม่ได้ไปไหนกันอยู่
เพราะว่ามันสื่อถึงเด็กสถาปัตย์ของจริง ว่าแบบ ก็เมื่อวานนะคะก็ ถ้าใครได้มาดูคลิปนี้ ก็จะเห็นว่า เห็นว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ เด็กสถาปัตย์เขาทำงานกันยังไงนะคะ จริงไหมจริงไหม ได้นอนอาถามว่าคุณนอนกี่โมงเมื่อคืน อันนี้ไม่ได้เรียกว่าเมื่อคืนนะ นอนกี่โมงครับ
ตีห้าครึ่ง
นอนกี่โมงฮะ ตีสี่ นั่นก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เลย
ต่างกันเป็นรายนาทีและชั่วโมง
เดี๋ยวต่อไปจะเป็น ช่วงของ ฟรางนะคะจะเตรียม present โปรเจกต์บ้านชื่ออะไรนะฮะ
เวียงวาลินเย้ อุ้ย หลุดหลุดใครอยากซื้อบ้านก็ได้นะคะบ้านหลังละสามจุดสาม สามจุดหกล้าน
ถ้าเกิดใครอยากรู้บ้านอะไรนะ
เวียงวาลิน
เวียงวาลินเป็นไงต่อต้องรอติดตามชม
A few moments later.
ต้องทำงานเอกสารจึงจำเป็นต้องมีห้องทำงานค่ะ ส่วนคุณแม่เนี่ยเป็นนักธุรกิจมักจะบินไปต่างประเทศบ่อย
One eternity later.
ๆ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพวกเราก็กำลังจะไปที่
ซีคอน
เพื่อที่จะไปทานอาหารแล้วก็ไปเดินเล่นกันนะคะ เดี๋ยวพอเรากินอาหารเราจะถ่ายให้ดูค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ซูชิโร่ค่ะกับเพื่อนๆ อันนี้ก็เดี๋ยวเรากำลังจะ eat eat ซูชิกันนะคะ ก็น่ากินมาก เต้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์มาเต็มเลย มาชื่อเต็ม มา อันนี้นะครับ เป็นหนึ่งใน อะไรเด็กถาปัตย์นะคะ ต้องมาลองดูเปิดโลกกว้างบ้างว่า มันเป็นยังไง
อ่า นะฮะตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
อยู่ที่ดอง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 กี
Yeah เราก็มาช้อปปิ้งนะคะช้อปปิ้งทั้งที่เรา no money yeah so broke เย่เย่เย่ คือบางทีอันเนี่ยจะลืมคิดถึง human scale นะคะไหนขอดูหน่อย อ่า นั่งลงไปแล้วก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะ
ถ้าตกจะหามาก
มัน
แต่จะเสียสละ
นั่งได้ไม่เต็มตูดด้วยซ้ำ
สวัสดีค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับ Vlog ตามติดชีวิตเด็กถาปัตย์ถึงแม้ Vlog นี้นะคะ จะมีแต่ความสนุกสนานหรือว่าการไปดูไซต์อะไรที่สนุกสนานของพวกเรา แต่ว่าถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเรียนสถาปัตย์เนี่ยมันหนักแค่ไหนก็จะต้องทำยังไงคะ
มาเรียนเอง
เย้